สบายดีทุกคนทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนะ วันนี้เข้ามาอยู่ที่เรือนน้องสาวประมุย เอาพี่น้องมารีนะเพิ่นเนาะนี่ก็ได้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นไปเที่ยวมุกดาหารเนาะ ก็เลยว่าจะมาสัมภาษณ์เพิ่นนิดนึงเกี่ยวกับความรู้สึกของสาวลาวที่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เลยไปจิมาถามเพิ่นอีกในเรื่องเนาะ เกี่ยวกับขั้นตอนเกี่ยวก่อนที่สิข้ามไปฝั่งไทย มีแบบขั้นตอนแน่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาเองเขาก็บ่เคยไปไทยน้องบ่เคยฝ่าไปจักเทื่อ ก็เลยอยากมาถามน้องถามนุ่งเป็นจังไดนะเนาะ ขั้นตอนในเอกสารมีหยังแน่หยังแน่นะน้องมุ้ยก็เพิ่นก็ได้ไปคือกันเด้อน้องเนาะ น้องนุ้ยนี่ก็ก็อย่างนี้ล่ะหาก็ไปชีวิตพี่น้องเป็นครั้งแรก แล้วสิมาถามน้องประมุ้ยสาวลาวของเราความรู้สึกที่ไปเที่ยวไทย เป็นจังไดม่วนบ่ยังไงเนาะเป็นขั้นตอนในการเดินทางมีหยังแน่ครับเพิ่นมันนี้เนาะ
สบายดีป้ามุ้ยสาวลาวเด้อ ฮากาขามมาจากฝั่งไทยหมาดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง ซึ่งว่าเฮามาเมื่อวานนี่ก็พากันแล่นน้ำรถเนาะคิดว่าสิพากันตกรถเพราะว่าสาวสุกเพิ่นเล่าว่าอันเพิ่นปิดด่านประมาณห้าโมงแต่แท้จริงเนี่ยเพิ่นปิดประมาณเจ็ดโมงเนาะ แบบว่าปิดเกี่ยวกับรถเมล์หั้นนะคันแบบรถส่วนตัวก็ประมาณเก้าโมงพุ่น แล้วก็เฮามานั่นเฮามาฮอดฝั่งลาวก็ประมาณห้าโมงกว่าๆสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ได้เสียเงินอยู่ฝั่งลาวค่าล่วงเวลาอีก
เนาะ
แล้วก็ การที่เฮาไปฝั่งไทยนี่ก็ ก็สะดวกสบายเนาะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ด เฮาจะมีรูปอยู่สองรูปรูปสองใบสามคูณสี่แล้วก็เฮาก็จะถ้าว่าบ่มีบัตรประจำตัวเฮาก็จะใช้สำมะโนครัว แล้วก็ อัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดบัตรขาวบัตรผ่านไปชั่วคราวเนาะเฮาบ่ได้มีพาสปอร์ตอีสังเดถ้าว่ามีพาสปอร์ตก็สะดวกสบายแล้วก็ ไปได้ไกลกว่านั้นเนาะแต่ว่าถ้าหั้นเฮามีแต่บัตรขาวเฮาก็ไปได้แต่สามมื้อหรือว่า ไปอยู่ได้บ่โดนแล้วก็ไปไปเขตไกลๆของเมืองไทยบ่ได้เนาะไปฮอดแต่มุกดาหารเท่านั้น
อ๋อน้องนุ้ยน้องประมุ้ยบ่มีพาสปอร์ตบ่
แม่นเพราะว่าเรายังบ่ทันเฮ็ดเทื่อยังเฮ็ดแต่บัตรขาวเนาะซึ่งว่าการไปไทยของเราก็เป็นครั้งที่สามแล้ว
บ่
เพราะว่าไปครั้งทำอิฐนะไปกับเขาสาวสุกสาวดอนแล้วก็ครั้งที่สองนะไปกับป้าไปในช่วงอ่าเทศกาลบุญ อ่าธาตุพนมเนาะแล้วก็ครั้งที่สามเราก็จะไปกันมีน้องนุ้ยแล้วก็สาวสุกแล้วก็ป้ามุ้ยเองเนาะไปกันน่ะก็ถือว่าม่วนแล้วก็เมื่อยแล้วก็เต็มที่หลายเนาะเมื่อวานนี้ แล้วก็ซึ่งว่าเราไปในมื้อวานนี้ก็มีหลายบ่อนเนาะเราไปบิ๊กซีแล้วก็ไปโรบินสันแล้วก็ไปปูเลเนาะซึ่งว่า เราว่าว่าพาจะพากันไปตลาดหยังก็ ตลาดพรเพชรเนาะพี่น้องแต่ว่า อันในในการงบของเราค่ะมันเบิดก่อนพี่น้อง เพราะว่า เราก็ ทุรนทุรายเนาะในงบสำนั่นก็เกือบพากันมาบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ
เกือบต้องหลดบ่
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวของก็ค่อนข้างแพงเพื่อเราจะแลกเงินในจำนวนหนึ่งไปฝั่งไทยได้นะแบบว่าช่วงนี้หาเรทเงินขึ้นเนาะเราก็ไปเราไปใส่เงินไทยไปสดเงินลาวเนาะพี่น้อง <laughs> ช่วงเงินเฟ้อแบบนี้เราไปไทยไปสดเงินลาวเซยเซยมือเลยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าไปนั่นเพิ่นก็ต้อนรับดีซึ่งว่า แปลว่าเพิ่นก็มีการแตกต่างตั้งแต่สุดก่อนที่เราไปเนาะเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะซึ่งว่าการจำกาก็จะเปลี่ยนเนาะเราก็ลงหน้าลงหลังพี่น้องไปแบบทุรนทุรายแบบน้องนุ้ยก็บ่เคยไปแล้วก็น้องนุ้ยก็พาเราไปอันวางที่แบบเพิ่นสิจ้ำรถออกแท้จริงเราบ่ได้ขี่รถอันส่วนโตไปเนาะพี่น้อง แล้วก็พากันแล่นไปฮอดพุ่นฮอดพี่เนาะแบบว่าไปฮอดในจุดที่จ้ำจ้ำจำตาออกขาวหั้นนะพี่น้องเราจะแยกกับสาวซุกเนาะเพราะว่าสาวซุกมันใส่พาสปอร์ตเราจะใส่แต่บัตรขาวเลยกะเรากับน้องนุ้ยก็พากันกลับไปกลับมาเลยกะใครแต่คุณตำรวจนะเพิ่นใจดีเนาะ เลยกะไปยืนในจุดจุดหนึ่งน่ะจุดที่จำกาเขาอันประเทศไทยนะ เห็นแต่แนมเบิ่งแนมทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีแต่คนที่แบบว่าจับพาสปอร์ตพี่น้องแล้วก็พากันเว้ากันบ่แม่นเฮามาผิดทางบ่แล้วก็น้องนุ้ยก็บอกให้เจ้าไปก่อนไปว่าน้องนุ้ยแบบเสียสละให้เฮาถึงให้ก่อนเลยพี่น้องแล้วก็เมื่อวานนี้ป้ามุ้ยผัดเห็ดทรงผมสองสองจุกเนาะพี่น้องแล้วก็คุณตำรวจเพิ่นถามว่าหนูลิอ่าหนูอ่าเรียนมไหนแล้วเรียนจบหรือยังโตนเรียนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะโทรรายงานครูเลย <laughs> แสดงว่าเขาเห็นทรงผมทรงนั่นน่ะก็คืออ่า
สมเด็จบ่สมเด็จบ่
คือทรงเด็กกะเป๊ะเลยนะพี่น้องคุณตำรวจสงสัยแล้วก็ คุณตำรวจก็พาหัวพาสร้างความเฮฮาเนาะแสดงว่าคนไทยก็เป็นคนที่จิตใจดีเนาะต้อนรับอย่างดีเลยแล้วก็เฮาก็ไปหลินไปหลินหางอย่างซุมเฮาเวลาสิลงคันไดเลื่อนหรือว่าขึ้นคันไดเลื่อนแล้วซุมเฮาหาจะตั้งสติเนาะพี่น้องเพราะว่าซุมเฮาหาเสพข่าวหลายแล้วก็พากันตั้งสติแล้วก็พากันยืนเว้ากันในคันไดเลื่อนแล้วก็มีคุณน้าที่อยู่ทั้งข้างเพิ่นขายของเพิ่นก็บอกว่ามีลิฟต์นะหนูหนูไปขึ้นลิฟต์ได้เลยแบบเพิ่นเป็นห่วงเฮาเฮาก็เลยได้ขึ้นทั้งลิฟต์ทั้งคันไดเลื่อนเนาะเฮาก็ได้ประสบการณ์หลายๆแบบเนาะพี่น้องเนาะ
ขี่ขี่เป็นบ่ลิฟขี่เป็นบ่
อ่าขี่ลิฟต์นี่สาวซุกเป็นสาวนุ้ยเป็นเนาะ
เออ
แล้วก็ป้ามุ้ยตอนที่ลิฟต์ลงน่ะมันจะใส่ความแฮงสูงนะเฮาก็ตกใจเต๋อพี่น้องเลย
อายก็บ่
มีการมีการห้องเอก
อายเองก็บ่เคยขี่ได้ลิฟต์ใดพวกประเทศใด
แม่นถ้าพี่น้องอยากเห็นต้องไปเบิ่งในคลิปเฮาเลยเดี๋ยวเฮาจะเอาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นแบบใดแม่น
เหมือนเดิมเนาะคลิปขี่ลิฟต์บ่คลิปขี่ลิฟต์มาแรงนี่บ่
แม่นคลิปขี่ลิฟต์
ต่อไปของน้องปะมุ้ยเนาะ
แม่น
ส่วนคลิปเฮาก็บ่เคยไปไทยจักเทื่อก็เลยมาสัมภาษณ์น้องถามความรู้สึกเนาะปาก
แม่น ม่วนหลาย
พี่น้องม่วนหลายบ่
แล้วก็
ทั้งมันทั้งม่วนเนาะ
แม่น ไปกินอาหารก็แซ่บที่สุดเลยแบบอ่าแจ่วน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บพี่น้อง
ราคาถูกกว่าอาหารฝั่งไทย
อ่าคนละสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ๋อ
อันเป็นบุฟเฟ่ทะเล
เอ่อ
แม่น
สุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ วันนี้แต่งตัวสวยมากน้องประมุย
แต่แต่เฮากินบ่เต็มที่เพราะว่าเฮาเร่งเวลาหั้นนะเฮาย้านบ่ทันรถเนาะ
ฝ่าเวลาเนาะ
แบบว่าตอนเฮาไปตอนเช้านะเฮาบ่ได้พากันกินข้าวเลยพี่น้องเฮาอยู่กันแบบ พอไปฮอดแล้วฮอดบิ๊กซีเฮาพากันหิวข้าวแล้วก็พากันไปกินข้าวขาหมูแล้วก็ ปาต่อมาแล้วก็ไปแวะกินกะแลมเนาะพี่น้องกินกะแลมหากินอยู่โรบิกสัน กินกะแลมอันหวานชื่นใจแบบกลมกล่อมขนาดเมื่อวานเราไปกินบุฟเฟ่ต์เราก็ยังบ่ได้กินกะแลมซ้ำเพราะว่าเรากินก่อนแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเรากินข้าวแล้วก็อยากกินของหวานใส่ ก็บ่เป็นหยังไว้โอกาสหน้าเรายังสิไปหล่อหลายๆบ่อนเนาะ <laughs>
สาวซุกสาวซุกพาทัวร์ได้ว่านี่เนาะสาวซุกเราอันนั้นเด้
แม่นสาวสุขพาออนทัวร์เลย
สาวซุก ของน้องปลามุยเนาะพี่น้องเนาะ
และเราก็จะขี่พากันขี่แท็กซี่เด้โทรหาแท็กซี่ แล้วเราก็จะได้ซื้อซิมไทยนำ
ซิมไทยกันที่มานำบ่ได้นี่
ถือมาแต่ว่าเราได้ถามเพิ่นว่าว่าเพิ่นว่าว่าเราต้องเติมเน็ต เติมเงินใส่ทุกๆเดือนไหนคันเราบ่เติมนี่เพิ่นก็จะตัดเงิน
เป็นรายเดือนเนาะ
แล้วก็เออ มันก็จะคุ้มแต่เดือนเดียวเราใส่เบอร์โทรเด้เราซื้อเบอร์โทรหั้นน่ะ เบอร์โทรน่ะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
แม่นแต่ว่าถ้าเราซื้ออยู่ในด่านนี่ซังน่ะจะประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบแต่ว่าเราไปซื้ออยู่ในอันนั้นเลยค่ะ มีแต่เจ็ดสิบบาทเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็
ขั้นตอนการซื้อซิมอยู่ฝั่งไทยนี่มันมีเอกสารบ่หรือจังได
แม่น เพิ่นก็ถามว่าหนูมีพาสปอร์ตไหม และเราว่าว่าเราบ่มีและเราก็มีแต่เอาบัตรประจำตัวให้เพิ่นเนาะและเพิ่นก็ประกอบข้อมูลที่สั่งให้เราใส่ในเครื่องเราเลย
โอ
เพราะว่าเราจำเป็น
้
เพราะว่าเวลาเราข้ามไปไทยเราจะบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เบอร์โทรอีสังเราจะโทรหาไผบ่ได้เลยเนาะเราต้องได้ซื้อเบอร์ เพราะว่าเราต้องเราจำเป็นต้องโทรหาแท็กซี่เด้พี่น้อง แท็กซี่ก็ เพิ่นต้อนรับดีเนาะ เป็นครั้งที่สองที่เราขี่รถเพิ่นได้ครั้งทำอิที่เราไปกับเขาสาวสุขเราก็ใช้บริการเพิ่นเนาะ
ซื้อ เอ่อคันเก่าเลย
แม่นคันเก่าเลยแบบเพิ่นจำเราได้
เอ่อ
<laughs> เพิ่นก็
เอฟซีเอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าไปหลอกหาอันน้อง อ่าปลามุ้ยอยู่อ่ะ
แม่นบ่
เห็นมาในคลิปเจ้าอ้ายเบิ่งอยู่เห็นว่า
แม่นบ่ เอฟ ซี ไปหลอกหาบ่
ไอ้ซีไปหลอกหาไปหลัดแต่ว่าไปโทรหาไป มาดับหาดาวหาฮู้ว่าสิไปไทยเด้เห็นว่าสิ
อ๋อ
แต่ว่าบ่
เสียดายเนาะ
เออเสียดายแต่จะได้กับมื้อหน้าเนาะ
ไว้โอกาสหน้าเนาะเพราะว่าเราก็ได้แจ้ง เอฟ ซี แล้วว่าเราจะขับไปไทยเนาะ แต่บางที เอฟ ซี อาจจะอยู่ไกลเนาะอาจจะมาหาบ่เห็นเนาะอืมแม่
แม่อยู่ใกล้มาบ่เห็นเนาะ น้องปะมุ้ยก็อาจสิไปหลายที่หลายบ่อนอาจสิบ่ตรงกัน บางทีบางที
แม่น
เอฟ ซี ก็เพิ่นอาจสิ อยากมาเจอแบบบ่นัดเนาะเจอแบบบ่นัดหมายประมาณนี้ประมาณนี้
กิน
นะพี่น้องนะ ได้ไหมเจ้าได้ไหมคิดบอกเจ้า
บ่ของนิกมีแล้ว
เออ
อันนี้ให้อ้ายสายลมเด้อโอเค มื้อนี้เราอยู่กับน้องนิก
น้องนิกไปได้น้องนิก
น้องนิกได้ของต้อนหยัง ได้ขนมหยังกินเมื่อคืนนี้แซ่บบ่ เฮามาฮอดอัน ลาวกับฝนก็ตกหนักเลยพี่น้องพากันออกมาแต่สวรรค์นะฝนตกหลัดทาง
แม่นฝนตกได้คืน
ตกแฮงแท้แฮงว่า
ตกให้เงียบ
เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยไปเมื่อวานนี่ก็แบบอากาศก็พอดีหั้นนะบ่บ่ร้อนแล้วก็แดดบ่แรงเนาะพอดี พอดีเลยหั้นนะถึงจังหวะแฮงเนาะพี่น้องเพิ่นผ้าผ้าฝนเป็นใจนะไปฮอดฝั่งไทยก็บ่แดดบ่หยังแต่ว่าตอนที่เฮากะเกียมอยู่ฝั่งลาวค่ะฝนตกเลยได้ตอนเช้าเฮาก็คิดพากันอุกอยู่ว่าอ้อฝนสิตกบ่พอไปฮอดสวรรค์นะฝนบ่ตกไคแน่เนาะก็ไปสะดวกสบายพี่น้อง
ก็ดีแหละดีแล้วมีโอกาสสิไปอีกนะมื้อนี้เฮาเองก็มีโอกาสก็สิไปเที่ยวฝั่งไทยพี่น้อง
แม่น แม่น แม่น
ก็จะให้น้องป้ามุ้ยแล้วพาไปเพิ่นเคยไปหลายเทื่อ
แม่นเฮาก็ไปเทื่อครั้งที่สามเลยเด้
ไปที่สามไปเด้ชนะเองยังบ่เคยไปจักเทื่อครับ แต่ว่านี่นะทุกคนเนาะเพิ่นก็มีของฝากของตอนเฮานิดนึงเนาะป้ามุ้ยก็ได้นี่นะพี่น้อง
โดย
ขนมเพิ่นว่านะ
เดี๋ยวเราจะไปขายเครื่องก่อน
จากฝั่งไทย เนี่ยเพิ่นสิไปขายเครื่องก่อนเนาะป้ามุ้ย
อ้ายยังอ้าย
ลูกค้ามาแล้วทุกคนจ้ะนี่มันห้านเพิ่น
อ่ะถุงเดียวบ่
นี่ก็น้องนิกน้องนิกสบายดี เอฟ ซี ได้ไหม เดี๋ยวมานี่ฟังนั้นก็คือของฝากจากน้องประมุยสาวลาวมาจากฝั่งไทยอ่าสำหรับที่นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนเฮามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องประมุยสาวลาวสาวลาวอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องสาวเฮานะเพิ่นก็เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยนะน้องประมุยนะแม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามุกดาหารประเทศไทยโอกาสดีๆจากสาวลาวที่จะมีโอกาสไปนะน้องนุ้ยเพิ่นพาน้องนุ้ยไปแน่
ไม่ ไอติม
น้องนุ้ยเพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อก็เลยว่า
เอากินอยู่ในตรง
ได้ไปเที่ยวเมื่อวานนี้เขาเองเลยมาสัมภาษณ์น้อง
ไม่ไฟหลัก
ในมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ไฟหลัก
เนาะสิได้ก็
ขนมนะ
คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เขาเองก็สิได้ขอจบคลิปแล้วพี่น้องเฮาสามคนเนาะเฮาป้ามุ้ยกับน้องนิกสิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดี
แมว